สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอรุ่งเรือง วันนี้มามาชมเจ้าคูโบต้า DC หนึ่งร้อยห้า X เนี่ยครับ หลายคนก็ อยากชมนะครับ เจ้าหนึ่งร้อยห้าวันนี้ก็จัดให้ครับ สำหรับเจ้า หนึ่งร้อยห้า X ก็เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าแรงม้า ปากเกี่ยวที่ สองเมตรเจ็ดสิบหกเซน น้ำหนักตัวอยู่ที่สี่ตัน หกร้อย ประมาณนะครับสี่ตันหกร้อยกิโล สามารถบรรจุข้าวได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม ช่วงล่างเป็นมอนโลครับ ปรับสมดุล รอเลือดเจ็ดตัว เราเดิน อย่างเดียวครับ นี่เป็นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า ตอนนี้ก็ อยู่ที่ จัดเต็มครับตรงนี้ ข้าวเจ้า ดี ซี เก้าสาม ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมช่องกอรุ่งเรืองแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องด้วย กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆของเราลงไป ก็ ติดตามนะครับกดฝากกดติดตามด้วย ก็จะถ่ายนะครับถ่าย พวกรถเกี่ยวนะครับคูโบต้ายันมาก็มีนะครับ ก็จะได้รู้ครับนี่ครับ ร้อยห้า เอ็กซ์ กับ เจ้า DC เก้าสาม ก็ออกพร้อมกันนะครับ ก็ ดูไปด้วยกันครับดูไปเป็น เอฟ ซี ไปด้วยกันจะได้รู้ว่า ข้อดีข้อเสียของเจ้าคูโบต้านี้เป็นยังไงนะครับติดตามผมไว้เลยผมจะ พูดหมดแล้วครับพูดหมดว่า รถเนี่ยเสียตอนไหนถ้ามันเสียผมก็จะบอกว่าเสียตอนไหน มันมีปัญหาตรงไหนยังไงนะครับผมไม่ได้อวยนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อคูโบต้าแล้วจะอวย อ่าผมก็จะบอกนะครับทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอวยครับเพราะว่าเราซื้อเองนะครับ ก็ สาเหตุที่ซื้อคูโบต้าก็ แถวพื้นที่ของผมนะครับที่นามันเล็กอ่ามันเล็กแล้วมันเป็นอ่า ดินค่อนข้างจะหล่มนะครับมีน้ำลม ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ อ่าติดลมบ่อยครับ อ่าก็เลยใช้คูโบต้าน้ำหนักเบา ในการเก็บเกี่ยว และอีกอย่างก็คือรถใหญ่ อ่า เงินดาวน์สูงครับเงินดาวน์แพงการออกมันไม่มีเงินออกนะครับ ก็เลยต้องได้ใช้รถเล็กครับคูโบต้า ก็หลายๆเหตุผลนะครับหลายๆปัจจัย ก็คิด ครับคิดทบทวนอยู่นานนะครับเราก็ซื้อตามกำลังของเรานะครับ เนี่ยผมก็ซื้อตามกำลังที่มีนะครับ ก็ ถ้าครับก็เราก็ซื้อตามกำลังนะครับที่ เรามีนะครับตามความสามารถ ถ้าจะให้ เงินหลายๆแสนหรือเป็นล้านนะครับไปดาวรถใหญ่รถรุ่นใหญ่มันก็ คงจะไม่มีปัญญานะครับถึงขนาดนั้น แล้วเราอยากทำไงเราถึงอยากได้นะครับเราก็ต้องหาก่อนนะครับ เออเราก็ต้องเอาไว้ก่อน เผื่ออนาคตเราสู้เราสู้เรามีเงินเก็บอะไรก็ค่อยขยับขยายนะครับ นี่มันเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ บอกว่ารถใหญ่ดีกว่าครับดีกว่าแน่นอนนะครับผมไม่เถียงนะครับ รถอุ้มใหญ่ดีกว่าแน่นอน ทนกว่าแต่ว่าถ้าบอกว่า รถเล็กเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ออกมา เออมันก็ ใช่นะครับแต่นั้นมันทำใจไว้แล้วครับรถเกี่ยวนี่มันยังไงมันก็ต้องเสียนะครับไม่วันหนึ่งก็วันหนึ่งครับจะเสียเร็วหรือเสียช้าแต่เราก็ต้องได้ซ่อมบำรุงครับ แต่รถใหญ่ครับผมก็ โอ้โหเกือบแล้วเกือบโอ้ ตายแล้วครับ เกือบติดลมครับพี่น้องนี่ครับเห็นไหมครับช็อตเด็ดเลยครับที่ผมบอกนะครับนี่ข้างหลังก็ร่วมร่วมร่วมนะครับ เนี่ยที่ผมบอกนะครับถ้ารถใหญ่นะครับเรียบร้อยครับ ไม่เหลือ พูดยังไม่ทันขาดขาดขาดคำเลย ถ้าได้ลงนี่เสียเวลานะครับ จ้าง ไอ้แบ็คโฮจ้างอะไรอีกนะครับ ยุ่งเลยครับงานเข้าเลยนะ อ่า เอาครับ ไปต่อครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารถใหญ่มันจะไม่ได้ซ่อมนะครับ รถใหญ่นะครับ พอใช้ไปนะครับสักพักนะครับ เช็คนี่ครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับช่วงลงช่วงล่าง ทุกอย่างนะครับ ไม่ได้น้อยๆนะครับ ผมก็มีทีมงานมีสมาชิกนะครับรถใหญ่นะครับ ก็ ศึกษาเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ อ่ะเอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวมันก็จะ ติดใจนะครับกับคนที่ติดความคิดนะครับก็ยังไงก็พูดตรงๆให้ถูกใจยังไงก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านที่เข้ามารับฟัง เอฟ ซี นะครับนี่ก็แค่อยากพูดให้ฟังนะครับ ตามคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องกอรุ่งเรืองด้วย